สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับช่อง Basic IT Support เหมือนเดิมนะครับ เรามาอยู่กับหัวข้อ Basic Network นะครับ Config Cisco ซี แอล ไอ Switch Layer ทู นะครับ แล้วมีหัวข้ออะไรบ้างไปดูกันเลยครับผม หัวข้อที่หนึ่งนะครับ การตั้ง Hostname สอง การตั้ง User Password Switch นะครับ สาม การ Add วี แลน สี่ การ Add ไอ พี วี แลน ห้า Add Port วี แลน นะครับผม อ่ะ เราไปเริ่มกันที่หัวข้อที่หนึ่งนะครับ การตั้ง Hostname นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า ซี แอล ไอ ของ Switch นะครับ ให้เพื่อนทำการ Enter หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า Switch แบบนี้เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกให้เพื่อนทำการเปิดใช้งาน Switch ก่อนนะครับผม ด้วยการ enable นะครับผม หรือ en ก็ได้นะครับ เป็นตัวย่อนะ อ่ะ เมื่อ enter เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นแบบ Switch Sharp แบบนี้นะครับผม คำสั่งนะครับ เวลาเราจะ add นะครับคำสั่งเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนทำการพิมพ์ config ก่อนนะครับผม อ่ะขีด อ่ะ config t ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ enter ลงไปนะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่หน้า config ของ switch แล้วเนี่ยคำสั่งแรกนะครับ หัวข้อแรกของเราคือการ add host name ใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่ะ host name คือชื่อของ switch นั่นเองนะครับผมคำสั่งการ add host name นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตรงตัวนะครับ ให้เพื่อนๆทำการพิมพ์ host name นะครับผม แล้วก็ตามด้วยชื่อสวิตช์ที่เราต้องการนะครับผม สมมุติว่าผมตั้งเป็น เอส ดับเบิลยู ขีดหนึ่งนะ enter นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงหัวข้อ config ตรงนี้นะครับ ก็จะมี เอส ดับเบิลยู ขีดหนึ่งขึ้นมาอ่าแสดงว่าสวิตช์เราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น เอส ดับเบิลยู ขีดหนึ่งแล้วนะอ่าทีนี้นะครับผมหัวข้อต่อไป ถ้าเราจะลบตัว hostname ล่ะอ่าง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรายังอยู่หน้า config อยู่นะ ให้เพื่อนพิมพ์คำว่า no นะครับ no แล้วก็ตามด้วย hostname นะครับผม แบบนี้อ่ะก็จะกลับไปที่สวิตช์เหมือนเดิมนะ เพื่อนๆเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะ add ไว้ก่อนนะอ่ะพิมพ์คำสั่ง hostname ใหม่นะครับเราก็ได้ชื่อสวิตช์แล้วนะครับผมการตั้งชื่อสวิตช์ก็จะเป็นหัวข้อแรกนะครับ หัวข้อนี้ก็จบไป ไปหัวข้อถัดไปเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับคือการตั้งรหัสผ่านของเจ้าตัวสวิตช์ของเรานะครับเพื่อนๆคำสั่งการตั้งรหัสผ่านนะครับ เมื่อเราอยู่หน้า config นะครับ ให้เพื่อนๆทำการพิมพ์คำว่า line console ศูนย์นะครับผมแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะก็จะขึ้นคำว่า config ขีด line แบบนี้นะครับ แบบที่เห็นในภาพนะครับอ่ะต่อไปนะครับให้เพื่อนๆทำการกรอก password นะครับอ่ะให้เพื่อนทำการเรียกใช้ตัว password ก่อนนะครับ โดยคำสั่ง password นะครับ แบบนี้นะฮะอ่ะตัวด้านหลัง password ก็จะเป็นตัว password ที่เพื่อนๆจะทำการตั้งนั่นเองนะครับ สมมติว่าผมจะตั้งเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ cisco หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม อ่ะเมื่อตั้งตัว password ของ switch เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนทำการ login นะครับผม แบบนี้นะครับผม อ่ะ เมื่อทำการล็อกอินเรียบร้อย เราก็จะได้ password ของตัวสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะดูยังไงอ่ะพี่ อ่ะ ทีนี้ผมจะทำการจบคำสั่งนะครับผม จบคำสั่งแล้วก็อ่า exit ออกนะครับ ไปหน้าเริ่มต้นเลย อ่ะ ก็จะมาหน้านี้นะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเวลาเราจะเข้าใช้งานหรือ control สวิตช์เนี่ยเขาก็จะติด password แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำการลองกรอก password ดูนะครับผม อ่ะเมื่อเข้า control เจ้าตัวสวิตช์ได้เป็นที่เรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ทำการเปิดสวิตช์ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ เข้าหัวข้อ config ได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับผมอ่ะหัวข้อการตั้ง password ของสวิตช์ก็จบนะครับ ไปหัวข้อถัดไปครับผมอ่ะหัวข้อนี้เรามาอยู่กับการ add วี แลน นะครับเพื่อนๆอ่ะการ add วี แลน นะครับ สามารถพิมพ์ได้แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับผม เมื่อเราเข้ามาที่หน้า config นะครับ ให้ใช้คำสั่ง วี แลน นะครับผมอ่ะตามด้วย วี แลน ที่เราต้องการ add แบบนี้เลยนะครับ ผมจะทำการ add วี แลน สิบ นะครับ ก็มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ config วี แลน นะครับ ให้เพื่อนๆทำการตั้งชื่อ วี แลน นะครับผม แบบนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็น วี สิบ นะครับผมอ่ะแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้ วี แลน ไปแล้วนะครับอ่ะเพื่อให้เห็นภาพผมจะทำการ add สอง วี แลน นะครับทำการ exit ออกไปนะครับผม แล้วก็ทำการพิมพ์ วี แลน เพิ่มเข้ามานะครับผมอ่ะตอนนี้เรามีสอง วี แลน แล้วเราจะดู วี แลน ได้ยังไงครับพี่ เวลาเราต้องการดู วี แลน นะครับ ให้เพื่อนทำการจบคำสั่งนะครับ ออกไปก่อนนะครับผม ทีนี้ให้เพื่อนทำการใช้คำสั่งโชว์นะครับ วี แลน นะครับผม แบบนี้นะ เพื่อนๆก็จะเห็น วี แลน ที่เรา add มาแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้มี วี แลน สิบ แล้วก็มี วี แลน สิบเอ็ด แล้วทีเนี้ยถ้าเราจะลบ วี แลน ล่ะพี่ทำยังไงนะครับผม อ่ะ ให้เพื่อนเข้าหัวข้อ config เลยนะครับผม อ่ะ ให้เราพิมพ์คำว่า no วี แลน นะครับผม สิบ สมมุติว่าเราจะลบ วี แลน สิบ ออกไปนะครับ อ่ะ enter แบบนี้นะครับผม ผมจะทำการ exit ออกนะครับผม อ่ะ แล้วเข้าหน้าโชว์ วี แลน นะครับ ไปดูที่ว่า วี แลน สิบ เนี่ย มันได้ทำการลบออกหรือยัง เพื่อนๆก็จะเห็นว่า วี แลน สิบ ของเราหายไปนะครับผม อันนี้คือวิธีการ add วี แลน และการลบ วี แลน นั่นเองนะครับผม ไปหัวข้อถัดไป let's go อ่าหัวข้อนี้นะครับเราก็มาอยู่กับการ add ไอ พี วี แลน นะครับผมอ่าแล้ว add ไอ พี วี แลน ต้องใช้คำสั่งอะไรนะครับผมวิธีการใช้คำสั่ง add ไอ พี วี แลน นะครับให้เพื่อนๆทำการพิมพ์คำว่า interface นะครับผมอ่า วี แลน ที่ต้องการนะครับผมสมมุติว่าผมจะเอา วี แลน ยี่สิบ นะครับให้ ไอ พี ที่ วี แลน ยี่สิบ นะครับผมก็ทำการเลือก วี แลน ยี่สิบ เลยนะครับแล้วก็ทำการ enter หนึ่งครั้งนะครับผมคำสั่งต่อมานะครับผมให้ ไอ พี address นะครับผม แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการตั้ง ไอ พี ที่เพื่อนๆต้องการให้เจ้าตัว วี แลน นี้อยากได้ ไอ พี อะไรนะครับ แล้วก็ตามด้วย subnet mask นะครับผม แบบนี้นะครับผมอ่ะแค่นี้เราก็ได้ ไอ พี วี แลน ที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วผมจะดู ไอ พี วี แลน ได้ยังไงล่ะพี่อ่ะผมจะทำการจบคำสั่งนะครับผมอ่ะ enter หนึ่งครั้งนะครับ ผมก็จะทำการโชว์นะครับ running config นะครับ หรือ show run ก็ได้นะครับเพื่อนๆสั้นๆแบบนี้นะครับ enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมอ่ะมาดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้ interface วี แลน ยี่สิบเนี่ยได้ ไอ พี address เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะแล้วเมื่อเรา add ไอ พี วี แลน แล้วเนี่ยวิธีการลบมันลบยังไงครับพี่อ่ะพี่จะลบให้ดูนะครับ วิธีการลบ ไอ พี วี แลน ง่ายๆเหมือนกันนะครับ เข้าไปที่หัวข้อ config เหมือนเดิมนะครับผม แบบนี้นะครับผม แล้วก็ยิงไปที่ interface วี แลน ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม เมื่อ enter เข้ามานะครับ ให้เพื่อนๆทำการพิมพ์บอกว่า no นะฮะ ไอ พี address นะครับ แบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ทำการจบคำสั่งนะครับผม แบบนี้นะครับ ลองโชว์อ่า running config ดูนะครับผม แบบนี้นะครับ เลื่อนลงไปดูด้านล่างซิว่า วี แลน ยี่สิบ แล้วเนี่ย ไอ พี ได้หายไปหรือยังอ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนเนี้ย interface วี แลน ยี่สิบ ของเรามันขึ้นว่า no ไอ พี address เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็จบหัวข้อนี้อ่ะหัวข้อนี้นะครับคือการ add เจ้าตัว port วี แลน นะครับ คือการทำ access mode นะครับผมอ่ะแล้วมันทำยังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับผมขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆอ่ะผมจะทำการอ่ะโชว์นะครับ วี แลน ก่อนนะ ผมจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะครับผมอ่ะตอนนี้ วี แลน ยี่สิบ เรานะครับได้เข้ามาในสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ทีเนี้ยไอตัวพอร์ตข้างหลังนะครับผมเรายังไม่ได้ให้พอร์ตของเจ้าตัว วี แลน นะครับเวลาคอมพิวเตอร์ที่มัน connect เข้ามาในสวิตช์เราเนี่ยมันจะเป็น default นะครับ default วี แลน ก็คือ วี แลน หนึ่ง อยู่นะครับผมอ่ะเรามาดูวิธีการ add port ให้ วี แลน นะครับในโหมดอ่ะ access mode นะครับผมมาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับผมให้เพื่อนเข้าไปที่หัวข้อ config นะครับผมทีนี้นะครับผมให้เพื่อนทำการพิมพ์ interface นะครับผมอ่า interface นะครับผมตามด้วยชื่อ port นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะอ่าชื่อเต็มของเขาคือ fast ethernet นะครับผมอ่ะแบบนี้เลยนะครับผมสมมุติว่าเพื่อนๆจะเอาพอร์ตหนึ่งใช่ไหมครับผมอ่ะให้เพื่อนทำการใส่ศูนย์ทับหนึ่งแบบนี้นะครับ เราจะให้แค่พอร์ตเดียวนะครับ ก็คือพอร์ตหนึ่งเนี่ยเป็น วี แลน ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆอ่ะให้เพื่อนทำการ enter ได้เลยนะครับผมแค่พอร์ตเดียวนะครับ วิธีนี้คือการ add แค่พอร์ตเดียวก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้ให้เพื่อนทำการ switch port mode access นะครับผมให้ทำการพิมพ์คำสั่งนี้เลยนะครับผม โหมด Access นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราเข้าสู่โหมด Access เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำการพิมพ์ switch port access นะครับ วี แลน ที่ต้องการนะครับผม ตัวแรกเข้าในโหมด Access นะครับ ตัวที่สองคือ Access วี แลน นะครับ คือการกำหนดพอร์ตให้ วี แลน นั้นๆนะครับ เพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับผม สมมติว่าผมให้ วี แลน ยี่สิบ นะครับ พอร์ตหนึ่งนะครับ Enter ลงไปนะครับผม ทีนี้ผมจะทำการจบคำสั่งนะครับผม อ่ะให้เพื่อนทำการโชว์นะฮะ วี แลน นะครับแบบนี้นะครับผม เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้ วี แลน ยี่สิบ ของเราได้มาหนึ่งพอร์ตนะครับเพื่อนๆ แล้วไอ้เจ้าตัวคำสั่งถ้าเราจะ add หลายๆพอร์ตพร้อมกันล่ะพี่เราต้องใช้คำสั่งไหนนะครับผม อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเข้าไปที่ config เหมือนเดิมนะครับผม อ่าแล้วก็ interface นะครับผมจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผม โดยจะมีคำสั่งเลนเข้ามาเพิ่มนะครับผม แบบนี้นะครับผม แล้วก็ตามด้วย Fast Ethernet เหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าทีนี้นะครับผมเราจะทำการ add หลายๆพอร์ตเข้ามานะครับผม ให้เพื่อนทำการพิมพ์ศูนย์ทับหนึ่งนะครับ space bar หนึ่งครั้งขีดนะครับ แล้วก็ตามด้วยพอร์ตที่เราจะให้ไปจบนะครับ สมมุติว่าผมจบที่พอร์ตห้าผมก็ จะหยุดที่พอร์ตห้านะครับผม อ่า แล้วทีนี้ให้เพื่อนทำการ สวิตช์เข้าโหมด Access นะครับสวิตช์พอร์ตเข้าโหมด Access นะครับผม ทีนี้ก็ทำการล็อกไปที่ วี แลน ที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าผม Access ไปที่ วี แลน ยี่สิบ นะครับผมก็จะทำการ Enter เลย ทีนี้ก็ทำการจบคำสั่งนะครับผม ทำการโชว์ วี แลน นะครับผม แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้ วี แลน ยี่สิบ เราเนี่ยได้พอร์ตหนึ่งถึงห้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะพี่เรามีวิธีการเพิ่มทีละพอร์ตละ เพิ่มทีละหลายๆพอร์ตละ แล้วทีเนี้ยเราจะลบพอร์ตของ วี แลน มันลบยังไงพี่ อ่ะพี่จะพาไปดูนะครับผม ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการเข้า config ก่อนเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่โหมด config นะครับผม อ่าให้เพื่อนๆทำการล็อกไปที่ interface นะครับผม อ่าเลนนะครับผม ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ Fast Ethernet นะครับผม แบบนี้นะครับผม เราจะเอาพอร์ตที่ อ่ะหนึ่ง ถึงห้าออกนะครับผม เราก็ล็อกไปก่อนนะครับ ล็อกพอร์ตไปก่อนนะครับผม ทีนี้ให้ทำการพิมพ์คำว่า no switch port นะครับผม no no switch port นะครับผม access วี แลน นะครับผม แบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการ enter ได้เลยนะครับผม ทีนี้ทำการจบคำสั่งนะครับผม เราไปโชว์ VLAN ดูซิว่ามันได้แบบที่เราคิดไหมนะครับผมว่าพอร์ตมันจะหายไปหรือเปล่านะครับผม อ่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้ VLAN ยี่สิบ เนี่ยพอร์ตได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้า skill ในคลิปนี้นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกด like กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ